เธอเข้ามาในใจ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับเล่นละครเรื่องนี้ครับกับโดนัทครับแต่ก็วันนี้ได้รับเกียรติมากร้องเพลงกับพี่ปนัดดาครับ
มีพระเอกที่ร้องเพลงได้แล้วก็ต้องใช้พระเอกให้คุ้มนะคะ ก็เลยมาร้องเพลงละครประกอบละครเรื่องยอดรักนักสู้
ครับผม
ซึ่งเราร้องด้วยกันค่ะเพลงนี้มีชื่อว่าชั่วโมงแห่งความเหงาเนื้อหาของเพลงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของคนสองคนที่มาเจอกัน
ชั่วโมงแห่งความเหงา
แล้วก็จะต้องจากกันรู้ว่าแบบว่าระยะเวลามันสั้นนิดเดียวไม่ควรจะรักกันเลย
ก็เลยเกิดความเหงาขึ้นมาเลยออกมาในคำว่าชั่วโมงแห่งความเหงาครับ
ใช่ หาฟังกันได้แล้ว
พี่นัทร้องเหงามากอ่ะเหงามากๆผมเลยต้องมาเหงาตามเลยว่าพี่ร้องไว้ก่อนแล้วก็ผมก็ฟังเสียงพี่มันทำให้เพลงเป็นแบบอารมณ์เศร้ากว่าเดิมครับกับชื่อเพลงชั่วโมงแห่งความเหงา
ขอบคุณครับ ใช่ใช่
รักเธอเลย ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รับเธอเข้ามาในใจทำไม ชั่วโมงแห่งความเหงา เนิ่นนานมากรู้ไหม ต้องทำอย่างไร ไม่ให้สักวินาทีคิดถึงเธอ